มาทุเรียน มาแล้วเป็นลมเลยแพรบ อย่างใหญ่เยอะ มีมองแล้วเมื่อกี้ น่ากินทุกอย่างที่ไหนดี หวานหวาน พี่แวกกินอันไหน อันนี้ก็ดีกว่านะ อ๋อแข่งกัน ฟินมาก
ใส่ไม่ได้ เปลี่ยนได้ยัง เปลี่ยนแล้วนะ โอ้โห
อร่อยมากอร่อยไหม
แต่ กินทุเรียน
ทุเรียนมา พี่เวีย พี่เวียมา ฟิน หวานกรอบมาก
มันนะ
กรอบ นอกนุ่มในมาก
ใหม่แบรนด์รังนกแท้ถั่งเช่าสีทองชั้นดี ดื่มเลย
กรอบ นอกนุ่มใน หวานมันอร่อย
กินแบบฟินมาก
เดี๋ยวก็อ้วนอีกไหม
เดี๋ยวก็อ้วนอีก เห็นไหม มากมากมากร้านแตก อร่อยมาก หวานกรอบ คือดีมาก อยากกินอะไรอีก ใหญ่ทั้งนั้นเลย ว้าว อร่อยดีอ่ะ อยากกินสารพัดเลย อันนี้ก็น่ากิน โอ้ภูใหญ่นี่กว่าว้าวพี่เวียมาสองคนไม่หมด
พอ
ไม่เชื่อกัน
พอมา
โอ้ย ช่วยกัน ชิมก่อนชิม ลูกนี้หวานมาก พี่เวีย ดูเนื้อมันสิ คนละครึ่ง หวานมาก ตายแล้ว